สวัสดีครับผม พบกับเราครับ พังสมหญิง พังส้มโอครับ วันนี้ได้เสร็จภารกิจเสร็จก็พาน้องสมหญิงมาน้ำมูลนะครับ ส่วนพี่ส้มโอไม่ได้มานะครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับผม นี่ครับ บรรยากาศยามเที่ยงนะครับ พาน้องมาแช่น้ำอาบแช่โคลนครับ นี่ โอ้ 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 สวัสดี FC ทุกท่านนะครับผม ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ หนึ่งคอมเมนต์ก็หนึ่งกำลังใจนะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับผม ที่ไม่ได้ตอบคอมเมนต์ก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับผม เพราะว่าต้องรอน้องๆ มากลับมาจากโรงเรียนนะครับ ถึงจะให้เขาตอบรับ เพราะว่าผมตอบไม่เป็นนะครับผม นี่ครับ ต้องรอให้น้องๆ นะครับ บางทีน้องๆ ไม่ได้ว่างก็ไม่ได้ตอบ ก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับผม นี่ครับ บรรยากาศยามเที่ยงครับ ปล่อยให้น้องสมหญิงครับ เล่นน้ำเล่นโคลนก่อนนะครับ ถือว่าคลายร้อนนะครับ นี่ครับ บรรยากาศครับ ของน้องสมหญิงเรานะครับ วันนี้จะเอาพี่ส้มโอมานะครับ วันนี้เอาน้องสมหญิงมาก่อนนะครับ นี่ครับ โอ้ ครับ โอ้ จัดเลยนะครับ นี่ของหมู่บ้านศาลานะครับ นู่น เป็นน้ำมูลของหมู่บ้านศาลานะครับ เอาเลยครับ คนสวย เอาที่สบายใจเลยนะครับ อุ้ย โอ้ วันนี้เล่นได้นานนะครับ วันนี้เล่นนานนะครับ ใจจะร้อนนะครับ เล่นอยู่คนเดียวนะครับ เพื่อนๆก็ไปฝั่งนู้นนะครับ สี่ห้าเชือกนะครับ ไปข้ามไปฝั่งนู้นนะครับ นู่น มีพลายยอดรัก แม่ทองใบ แล้วก็ น้องนุ่นนะครับ นี่ครับ บรรยากาศยามเที่ยงนะครับ ถอย บรรยากาศยามเที่ยงๆนะครับ นี่ครับ ปล่อยให้น้องเล่นแบบ ถอย ถอย ถอยมา ถอย ไม่เอา ไปฝั่งนู้นลึก ขึ้นแล้วนะครับ ขึ้นแล้วครับ ขึ้นแล้วครับ โอ้ ไม่ขึ้นนะครับ เล่นท่ายากนะครับ โอ้ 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 เออ เออ โอ้ เอาที่สบายใจเลยครับ น้องคนสวย โอ้ เล่นหนักครับวันนี้ อู้ อู้ นี่ครับ โอ้ นะครับ เล่นแบบสุดยอดเลยครับ เล่นเหมือนไม่เคยได้เล่นนะครับ โอ้ เล่นยังไงครับเนี่ย เล่นทุกวันเลยแบบนี้นะครับ โอ้ ขึ้นแล้วนะครับ โอ้ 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 โอ้โห นู่นครับ แม่ทองใบนะครับ อยู่ฝั่งนู้นนะครับ ครับ อีกหลายเชือกนะ อยู่ฝั่งนู้นสี่ห้าเชือกนะครับ แม่ทองใบเรานะครับ แม่ทองใบ มีพลายยอดรัก แม่ทองใบ แล้วก็น้องนุ่นนะครับ ก็ทองคำนะครับ ไปฝั่งนู้นนะครับ นี่ครับ น้องสมหญิงเรานะครับ มาแช่น้ำครับ แช่สปานะครับ สปาโคลนนะครับนี่ โอ้ บรรยากาศนะครับผม นี่ครับ นี่ครับผม บรรยากาศยามเที่ยงนะครับผม วันนี้สงสัยจะร้อนนะครับ เล่นนานนะครับ เล่นนานไปหน่อยครับ น้องคนสวยเรานะครับผม นี่ครับ แช่น้ำเลยนะครับผม นี่ครับ น้องคนสวยเรานะครับ เอาเลยครับคนสวย นี่แม่แม่ FC แม่แม่ FC รอดูว่าจะเล่นนานขนาดไหนนี่ นี่ครับบรรยากาศนะครับ ของหมู่บ้านศาลานะครับ พาน้องมาอาบน้ำนะครับผม หลังที่ทำภารกิจเสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ได้มาปล่อยให้เขาเล่นก่อนนะครับ ถอย แน่ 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 ไม่เอา ลึก ฝั่งนู้น ถอยมา ถอยมา แยบลง สมหญิง นอนลงเลย นี่ครับ โอ้ เป่าน้ำนะครับ เป่า ตักเป่าเร็ว ตักเป่า ตักเป่า เป่า เป่า ตักเป่า เป่า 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 อู้ one two เป่า เฮ้ ตักเป่า สมหญิง เอ้า ลืมแล้วเหรอ ตักเป่า บนสูง สูง อ้าว ลืมแล้วนะครับ ไม่เอาเลย ไม่เอาละ นี่ โอ้ นอนแช่นานเลยนะครับวันนี้ นานแล้วนะครับเนี่ย ถอย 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 ถอยมา แน่ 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 เอ๊ะ เดิน โน่นครับ แม่ทองใบเราครับ กินแบบอร่อยเลยนะครับ ฝั่งนู้น ครับ อ้าว น้องสมหญิงเราก็ขึ้นแล้วนะครับ น้องคนสวยเราขึ้นแล้วนะครับ โอ้ ขึ้นแล้วนะครับเนี่ย ไม่เอาละ ก็ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ ที่ติดตามรับชมของจากช่องเราพังสมหญิงพังส้มโอนะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับผม ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดติดตามด้วยนะครับผม คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้แหละครับผม ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับ